เพื่อนๆครับช่างวิทย์เรื่องทาซ่อมอินเวอร์เตอร์ครับเพื่อนๆอินเวอร์เตอร์เป็นรุ่นที่ได้ซ่อมบ่อยละพูดถึงนะครับ เครื่องนี้ก็มีฝามีอะไรมาเรียบร้อยหมดนั่นแหละผมก็แกะออก นะครับลูกค้าบอกว่ามันเครื่องมันเฉยเลยมันใช้งานอะไรไม่ได้ พอมาวัดดูแล้วนี่ฟิวส์มันขาด วัดฟิวส์วัดได้ยังไงบ้าง นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆซ่อมอยู่ วัดฟิวส์ก็ตั้งมิเตอร์ไว้คูณ1หรือว่าตั้งเป็นแบบมีเสียงไว้ นี่ก็ได้ นะครับ การวัดฟิวส์ก็สามารถที่จะวัดได้แบบนี้ ฟิวส์ประเภทแบบนี้มันจะมีจุดให้จิ้มอยู่ตรงฟิวส์เนี่ยครับขาวๆเขาเนี่ยขาเขาเนี่ยนะครับเราก็วัดเข้าไปเอามิเตอร์ดังซะก่อนนะ อย่างนี้นะครับนี่คือใช้เสียง อย่างนี้ครับขาดแล้วนะ หรืออีกอย่างนะครับ เราก็วัดตรงนี้นะฮะ ขั้วสีแดงเนี่ย ขั้วไฟเข้าสีแดงเขาเนี่ยแล้วก็มาที่ไดโอดนี้เลยเนี่ย ครับเห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ถึงกันนะครับขาดนะครับถือว่าฟิวส์นี่ขาดแล้ว ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ MOSFET ทางด้านไฟเข้าว่าเสียไม่เสียมันช็อตไม่ช็อตส่งผลให้ฟิวส์ขาด ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ก็เอามิเตอร์นี่ครับใช้เสียงเหมือนเดิมเราเนี่ย จับตรงสีดำเนี่ยสีดำนะครับทีนี้ แล้วก็ สีแดงนี่ก็มาจิ้มตรงไดโอดนี่ครับขาไดโอดเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยจิ้ม นะครับดังข้างหนึ่งสลับสายนะครับถ้าดังสองข้าง ถ้าสายข้างนี้ยังดังอยู่ก็ช็อตนะ เห็นไหมครับ ปกติมันจะดังข้างหนึ่งไม่ดังข้างหนึ่ง นั้นว่าช็อตนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ตัวไหนช็อตก็ต้องตามไปดูครับ ตามไปดู ทางนี้ช็อตเนาะนะครับแล้วด้านนี้จะช็อตด้วยไหมนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องแกะออกมานะครับตามรูปแบบในการซ่อมอินเวอร์เตอร์ประเภทแบบนี้ รุ่นนี้นะถ้าไม่แกะก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ สไลด์เครื่องออกมานะครับเอาเครื่องออกมาอยู่ตรงนี้ ก็เจอจิ้งจกอยู่นั่น โอ้นี่ครับจิ้งจกตัวนี้ก็อยู่นานแล้วล่ะนะครับ ก็อาจจะ เป็นสาเหตุหรือไม่เป็นสาเหตุ ก็ไม่ทราบได้ นะครับแต่เขาก็อยู่นานแล้วนะ ถ้าจะให้ช็อตจริงๆในส่วนมากเราจะเป็นในลักษณะที่ว่าจิ้งจกนี่ยังสดๆอยู่ อุ่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่มันก็นานนะ ต่อไปก็คงจะต้องมาตามดูแหละครับ จอด้านล่างเป็นแบบนี้ จิ้งจกก็อยู่ตรงนี้เนาะ เพื่อนๆก็วัดดู MOSFET นะครับ MOSFET เนี่ย ก็วัดในวงจรนี้ก็พอได้อยู่นะครับแต่ด้านนี้นี่ช็อตแน่ๆแล้ว ช็อตแน่ๆแล้วทีนี้ก็มาลองวัดดูว่าตัวไหนมันทะลุมา gate บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยด้านนี้พังแล้วนะช็อตแล้ว เดี๋ยวทางด้านไฟออกนี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็คงจะต้องมาค้นหากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือวัดในวงจรรู้เรื่องนะ กรณีที่ผมได้ซ่อมอยู่เรื่อยๆนี่มันก็หมายความว่า ลำดับแรกเลยเนี่ยครับ ยอดขายของเครื่องเขานี่คงเยอะ <laughs> ปริมาณคนใช้เยอะเป็นที่นิยมนะครับ มันก็พอมันเป็นที่นิยมแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเสียเยอะ นะครับ แต่ต่อมาก็คือบ่งบอกถึงอะไรครับ บ่งบอกถึงว่า ออกไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่ตามสวนนะครับผู้คนเราทุกวันนี้นะครับไปทำการเกษตรกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่านะครับ ขาเดนกับขาซอสของด้านไฟออกเนี่ยมีตัวไหนที่ช็อตอยู่นะครับ มิเตอร์ขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าเขาช็อตนี่เขาจะขึ้นอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็วัดสลับกันดูสองขานี้ซะก่อนนะครับ เดนกับซอสก็เนี่ยมันจะขึ้นข้างอย่างแบบนี้นะขึ้นข้างแบบนี้ แล้วก็ไม่ขึ้นข้าง ขาตรงกลางนี้เอาสีแดงจับ ขาเดนของเขาเนี่ยเดนกับซอสเนี่ย เดนกับซอสมันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าสลับขา ก็ต้องไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นทั้งสองขาเลยสลับแล้วเนี่ยถือว่าช็อตนะครับ เห็นไหมครับก็ยังไม่เห็นตัวช็อตนะ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ทางด้านนี้ก็ไม่น่าจะเสียนะครับน่าจะเสียในส่วนของทางไฟเข้านี้เพียงเท่านั้น แต่ทีนี้ มันก็มีตั้งหลายตัวนะครับเราก็วัดดู หาค้นหาดูนะครับ ผมก็ทำหลายคลิปแล้วนะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คงจะเหมือนกันแต่นี้เล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้บางครั้งบางทีมันจะลืมไป ก็เอาคลิปวิดีโอมาเปิดดู เพื่อนๆก็อาจจะจำได้เวลาไปเจอของจริงนะเพื่อนๆบางคนยังไม่ได้เจอของจริงเลยยี่ห้อนี้อาจจะ เป็นที่นิยมในแถบนี้ แต่บ้านเพื่อนๆก็อาจจะเป็นรุ่นอื่นไปอะไรเงี้ยนะมันแล้วแต่เซลล์เขาจะเอามาขายนะพูดถึง แล้วเขาจะเชียร์ขายตรงไหนเนี่ยสำหรับผู้ที่ติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์อะไรพวกนั้นนะครับ มันแล้วแต่อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดำเนินการก่อนครับมันมีตั้ง8ตัวแต่ว่าด้านนี้ก็สบายใจแล้วแล้วก็จะเปลี่ยนวิวด้วยอะไรด้วยนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในเครื่องนี้ก็คือโอ้โห เสียไป3ตัวนั่นเพื่อน นั่นก็แสดงว่า5ตัวทางด้าน ซ้ายมือของเพื่อน ดีอยู่3ตัวนี่ กองก้นนะครับ มันไม่ค่อยเสียในตำแหน่งเดียวกันหรอกเพื่อนๆตอนนี้ก็แล้วแต่มันจะเป็น นะครับผมก็ค้นหาเห็นแล้ว เดี๋ยวทีนี้มันจะเสียเฉพาะในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้ไหม ก็คงจะต้องไปตามดูนะครับ คลิปซ่อมแบบนี้ซ่อมมาเยอะมากแล้ว นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบแล้ว MOSFET พังไป3ตัวฟิวขาดด้วย MOSFET ช็อตฟิวขาดไป นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับในส่วนของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ได้ซ่อมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็บางครั้งบางทีก็ หนีออกจากบ้านไปหานอนหน้านอนทงหมดแล้ว ก็ต้องมีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ามันไปไม่ถึงก็ ทำเอานะครับ ไฟฟ้าผลิตเอาเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ไฟฟรีนะครับ <laughs> ผมก็ขำไฟฟรีเหมือนกันนะ บางทีก็บอกโอ้ยไฟฟรีอยู่แล้วไฟเราฟรี ฟรียังไงลงทุน 30,000 <laughs> นะครับบางเถียงนาลงทุน 50,000 เนี่ยกว่าจะมีไฟฟ้าใช้ ยังบอกไฟฟรีผมขำเลย ผมยังมีงานต่ออยู่เรื่อยๆนี่ครับตรงนี้ มันมี กรณีศึกษาที่จะทำให้เพื่อนดู ซ่อมทีวีที่เอามาจากร้านของเก่าซื้อมาในราคา 20 บาท ซ่อมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พูดอย่างนั้นนะโอ้พูดง่ายจริงเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูการซ่อมทีวีจากร้าน ของเก่าซ่อมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาดูนะครับ <laughs> นี่ ใช้งานเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยมันมืด ขออนุญาต151 151 121 2 151
ได้
ใช้งานได้ถูกต้อง อ้าวผิดช่อง
ถูกต้อง
อยู่ช่องไหนอยู่ช่องไหน
600 6 162 800
วันหนึ่งได้เปลี่ยน
ข้างโรงเรียนสงฆ์นะ
ทราบเดี๋ยวนี้อยู่162 800ถูกต้อง
ถูก
2 8 6 1 4 6 5โอ้ชัดเจนเพื่อนใช้งานได้นะ ห่างไปไม่ไกลนะถึงนะ โอเคนะครับรอเพื่อนฝากสวัสดีครับ